เอาไหม
โอ้
คิดยังวะ
สวัสดีครับ มา
ใช่แล้ว กินหัวจรวดบ่
คิดยังวะ
หัวจรวดมัน ขัดหรือเปล่า แต่ว่าเบิ่งมันสิตัดป่ะครับ
ตัดตัวอยู่ใส่โอ้ยา
อย่า
จับอ่ะลอกแขนบ่ มือเพาะมือเพาะบ่
บ่สิว่าหมุนค่อยๆเขาขึ้นนิ้วก็ขาดอีกแล้ว
มือเพาะบ่มือเพาะมือเพาะ
พ่อยังพ่อเรียบร้อยเลย ถ้าว่าท้องนี่นิ้วก้อยแก พอเท้าขึ้นหมุนมัน นิ้วก้อยข้างข้างอยู่หัวจรวด
ชึบ
ไม่ดีเลยเดี๋ยวเดียว
อ๋อมันคือเลย
ตัดตัวนี้ตัดตัวนี้เอา
ว่าเป็นหยัง
ตัดตัดเลยตัดวะ
ขาแท้
มึงจะตัดบ่นี่
เออ
เจ้าแล้วเอาสิหูสิ
เออ เขาแต่อย่างนั้นตัดเราตัด
กลับมาอุ้ย เอา
กลับเร็วเถอะ
เ
ชึบ ฮึบ
อีก
ชึบ
อีกโอ้
ขาด
โห
เอาขาด
จะได้กับขาดเลย
ขาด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 
เกินเกินแล้ว
เกินครั้งนึง
มันกลับเลยนะ
เออ
มันยากที่สิเหรอมันกลับนี่ถ้าไม่เกี่ยวมันงงๆเลย
อีก
บักกลับก็ได้
อีก
ทำนี่
นะ
ฮะ
หยุดนะ
ฮะอย่าหวาไปดีอยู่หน่อยนึง นั่น
เอ้ย
ขาด
ไอ้เนาะ
สุดแล้วทำนี่สุดแล้ว
อืมมัน
นี่แหละขาดอยู่
สองข้างก็ได้อยู่
เออ
เออ
โน่มอะไรมันโน่มบ่ มันเป็นโน่ม
สร้างจากเอ่อโคกสว่างครับ
โน่มบ่ อันชัดไหม
เมียน
โน่มบ่ ทางแม่มันโน่มมันโน่มกับหลังมันบ่มัน
อืม
อืมตัวหลัง
ไม่โน่มมันน่ะ
แม่น
มันนุ่มตัวหลัง
ทางแม่มัน
มันเงือกขึ้นหน่อยนึง
อืม
เป็นยัง
ไปพ่อลองตู้ก็
จังใด
เปลี่ยน
ได้ใช่ไหมลองตู้เงียบปะ ยางมัน
กุ้ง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 
คืนตู้ทั้งยาง
ตู้ระเบิด
โปร่งโปร่งตึง ฟ้าตู้เปิดอีกทีเลย
หลาย
เอ้ย
เจ้าคันน็อตน้ำแน่นบ่
เรือไปหลายตัวอยู่
ขันมือแกไอ้ขันมือด้วย
เอาไปไปขันน้ำหน้าแน่
เพื่อ
คันนั้นคันนี้
ขันง่ายอยู่
เปิดไงอยู่
เปิดขึ้นแล้วว่าจะว่าตู้เหลียดซ่อน
บ่เพชรกูก็ไม่ได้ชาร์จไปเลยเนาะ ผมยงชาร์จ
บ่
เอาเร็วเร็วตัวไปตัวมันมาดิ
เอาแต้มเลยบ่านี่
ที่จะไหนต่อ
มึงต้องโอ้ช่วยเร็วโบเล็กตัวนี้มาทำ
นั่นแล้ว
มึงทำยุงกับเล็กตัวนี้ได้เลย มึงต้องวาดเล็กวาดกระดาษใส่
โอ้
เออให้มันจับ
จะเรียกตัวใดก็ใส่
อืม
ปัญหามันอยู่ตรงนั้น
กำมาไหนเยอะแยะเอ้า
<laughs> นี่นะ
โอ้ยเด็กไรเลยล่ะ
ตั้งแต่
ใจอยู่เด็ก
เล็กนั่นฮอดป่ะเลยเล็กหนาเป็นเครื่องมึงเหลือเฟือ
มันเป็นเครื่องตัวไหนวะ
นี่เมีย
เนี่ย
ฮอดบ่
เออ
มันก็สิบาง มันบาง
บางอยู่ใส่ดูนี่เบิ่งเล็กขนาดนี้เลย มันบ่บางดอก
บ่บางดอก
ถ้าท่านี้มันหักอ่ะมันต้องเกี่ยวหัวมัน
คันสำนีมันหาของกูปตาหักแล้ว
อืม
เออนะ
สิ่งกูตากูตาไม่ได้
จะถ่ายไรเขาจะเห็นสูตรเขา
อืม
หืม
ว่าอาจารย์
โอ้
จอย
ถึงเห็นแกเฮ็ดบ่เป็นนี่นี่
จ้า ได้กินน้ำกันปะ
โอ้มันคือไก่จะไปตัดมัน อยากเรียว
บ่จับเลยเนี่ยบ่ย่านบ่เลี้ยว นี่ล่าดิ
<laughs> เศร้าหยาดแล้ว
ย่านบ่เลี้ยว
อย่าเลยใจดีสุดแล้ว
เอากระดาษลังมาเช่า
พี่ก็บ่ย่านย่านใบบาง
วาดให้มันสวยเห็นบ่ นี่มึงเอามึงเกียร์ให้มันเข่าเลย
เห็นมาแล้วไงเลย
มึงต้องแต้มให้มันได้อะเชื่อมให้มันได้มึงยังมีสิทธิ์ตีตัวนี้ออก ทันบ่ได้เชื่อมไปก่อนนะ
เชื่อมเชื่อมอย่าว่าแต้มนะเว้ย
อืมเนี่ยกู
เชื่อมเนี่ยกูมึงก็ว่าดีๆไป
เที่ยวเที่ยว
มึงต้องตัดเอากระดาษมาตัดแบบกันเข้า
เชื่อมเชื่อม พี่เรื่องของเฮาพี่นะ
ไหนของมึงเนี่ย หมอน
เขาทำเองเราไปสอนเขา
ล่วงเลยเนี่ยล่วงเลยพี่
ไหนไหนไหนป้าตัดตรงไหนบอกมาสิ
นี่นี่อ่ะไล่ๆ
ไหน จัดไป
เออ
เสียไปชอดเบิ้ลล่ะ
เสือลอยนึงกูตั้งกลุ่มคาอยู่ ไม่กับใครไม่กลุ่มยากเลย
กูว่าแต่มันสิเอิ้นบ่ได้ยินว่าจะย้ายว่ามันไปกูเห็นเพื่อนมันบ่เขาเขา
ใจช่วงนี้ แล้วก็อึกก็อึก
อย่าเด้ ถ้ามันใช้มากนี่ใหญ่หัว
ก็อึก
เดี๋ยวให้มันเห็นกูว่า
ต่อไปก็เฮ็ดหมองนี้ครับนี่
แล้วแต่แล้วแต่
เล็ก เล็กจับ
เรียกใจ
เอ่อเล่าใบมีดกับขั้นชัก เอ่อ ขั้นชักตรงนี้ครับ ตัวนี้
คนเจจอยเอาเลยดูดีว่ะ
ได้แล้วครับ อาจารย์ดมจัดให้ครับ
เอาไปเอาเลย
ปกติ
เอาถึงกระดูกมัน
เอ่อตรงนี้มันต้องเป็นเกลียวตั้งครับ มันต้องเป็นเกลียวตั้งตั้งหมุนเขาหมุนออกหาว่า ระยะนี้ตัดระยะนี้ตัด นี่
โอ้ตัวนี้เอาไว้แบบนี้บอก
ครับจะสี่ละครับไม่ต้องใส่ง่า
ว่าอันนี้มัน มันพอคิดเป็นยังทางเนี่ยมัน
<laughs>
มันเป็นอย่างวะทุกท่านเนี่ย เขามันพอที่จะมีแต่ย้อนไปละไปละอยู่
คือบ่
ซุปข้างล่างบ่ได้บ่เช่าซุปใส่หมองนี้เลยหลอดหลอดมาหมองนี้บ่ได้บ่
บ่ได้ นั่นเลย เรื่องที่ว่าได้ก็ได้
<laughs>
มาบ่ได้แล้ว คือละข้างเลย
อืม เชื้อละคางสิ
เห็นไหมเขาห้องบอกที่จังไรนั่น
เชื่อม
โอ้
หาเหล็กมาตัดเชื่อมใส่กัน
โอ้สิตัดเล็กไม่เชื่อมที่นี้ เอาทีละทางก่อน บอก
คือได้
ตัดเลยนี่บ่ไอ้ไอ้หนีบกระดาษออกไหม
ตัด
อืม
ขีดมาก็ขีดแล้วก็ตัดแล้วก็ลงมาขีดเขาเรียกมันสี่เหลี่ยมนี่แหละ
งั้นบ่ทางไหนคือห่าง
ตามนี้เด้
ที่มันอยากจะฟังนะที่อยากจะเออ
เอา
ตามนี้เลย
เออคิดเลยบ่แม่นรถเฮาดอกเว้ย เกี่ยวได้บ่ได้ก็สินำไป service อยู่หน้าอยู่บ่ นี่ครับเอาเล็กนี่ โอ้มันก็บางอยู่ที่ล่ะ บ่มีบ่หนาๆกว่านี้ บ่บอกเว้ยบ่อยู่บ้านมีบริจาคอยู่ ได้เขียนชื่อครับ ติดถังอุ่มเลย ฮัร กาดหมอน้ำ
ออกแบบกองไงพี่ท่านเหลียวอยู่ของ
ฮะ
กอง
บ่มีแนวตัดเนาะ
วัดเลยแล้วจะไปตัดไหนเราไปตัดดูเหรอ
ได้ ได้ ไม่ใช่ปัญหา
ฮะ
บ่แม่นปัญหาเดี๋ยวจัดให้ เจ้าซื้อท่อยางมายัง โอ้ยเดี๋ยวเอาท่อยางนี่ดิ
เยอะแยะ
เอาเดี๋ยวสิไปออกแบบ ท่ออากาศท่อกรองให้สับเปลือก่อนครับ เข้าเทอร์โบ
มีตัวงานขาดเลยไม่มีมือ
มันใกล้เลย บ่ได้บ่ โอเคครับพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ